บทที่ 2 การจำแนกและองค์ประกอบของสารบริสุทธิ์ เรื่องที่ 6 โครงสร้างอะตอม จุดประสงค์การเรียนรู้ 1 วิเคราะห์และอธิบายโครงสร้างอะตอมจากแบบจำลอง 2 สืบค้นและสร้างแบบจำลองอะตอม
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับครูสวรรยาผิวบุญเรือง จากชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนรู้ในเรื่องการจำแนกสารบริสุทธิ์ ซึ่งเราพบว่าสารบริสุทธิ์แบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน คือประเภทธาตุและสารประกอบ ธาตุจะเป็นองค์ประกอบที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ไม่ว่าจะให้พลังงานมากแค่ไหนก็ตาม ส่วนสารประกอบจะเป็นสารบริสุทธิ์ที่มีองค์ประกอบของธาตุตั้งแต่2ชนิดมารวมกัน เช่น น้ำเมื่อได้รับพลังงานโดยการแยกด้วยไฟฟ้า พบว่าให้ก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซออกซิเจนออกมา ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ล้วนเป็นธาตุที่มีองค์ประกอบเฉพาะตัว และเมื่อเขามารวมตัวกัน เกิดเป็นสารประกอบที่เรียกว่าน้ำ คุณสมบัติทางกายภาพก็จะแตกต่างไปจากเดิม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างอะตอมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของธาตุ และธาตุก็เป็นส่วนหนึ่งของสารบริสุทธิ์ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ข้อ 1 สารประกอบ คือสารผสมที่ประกอบด้วยธาตุมากกว่า 1 ชนิด ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ สารประกอบ คือสารผสมที่ประกอบด้วยธาตุมากกว่า 1 ชนิด ผิดค่ะ เพราะสารประกอบไม่ใช่สารผสม แต่เป็นสารบริสุทธิ์ที่เกิดจากการรวมตัวกันทางเคมีของธาตุตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปในสัดส่วนที่แน่นอน และมีคุณสมบัติทางเคมีที่แตกต่างจากธาตุเดิม เช่น น้ำ HO เป็นสารประกอบที่เกิดจากไฮโดรเจนและออกซิเจนในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 2 อะตอมของธาตุแบ่งแยกไม่ได้ ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 2. อะตอมของธาตุแบ่งแยกไม่ได้ ผิดค่ะ เพราะอะตอมของธาตุสามารถแบ่งแยกได้ภายใต้เงื่อนไขบางประการ โดยอะตอมประกอบด้วยอนุภาคย่อย ได้แก่ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ซึ่งสามารถแยกออกจากกันได้ในกระบวนการทางฟิสิกส์ เช่น การยิงอนุภาคในเครื่องเร่งอนุภาค หรือกระบวนการทางนิวเคลียร์ เช่น การแยกนิวเคลียส 3. น้ำประกอบด้วยธาตุ H 2 อะตอม และออกซิเจน 1 อะตอม ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 3. น้ำประกอบด้วยธาตุ H 2 อะตอม และออกซิเจน 1 อะตอม ถูกค่ะ เพราะน้ำเป็นสารประกอบที่ประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจนจำนวน 2 อะตอม และอะตอมของออกซิเจนจำนวน 1 อะตอม ซึ่งรวมตัวกันทางเคมีในอัตราส่วนที่แน่นอน 4. สารบริสุทธิ์มี 2 ประเภท คือธาตุและสารประกอบถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 4. สารบริสุทธิ์มี 2 ประเภท คือธาตุและสารประกอบถูกคะ ทั้งสองประเภทนี้ถือว่าเป็นสารบริสุทธิ์ เพราะมีองค์ประกอบที่แน่นอนและสมบัติเสถียร 5 หน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุคือ อะตอม ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 5 หน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุคือ อะตอม ถูกค่ะ เพราะหน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุซึ่งยังคงคุณสมบัติทางเคมีของธาตุนั้นคือ อะตอม อะตอมเป็นโครงสร้างพื้นฐานของธาตุ ประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนอยู่ในนิวเคลียสแกนกลางของอะตอม โดยมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียส ค่ะ นักเรียน เราทราบแล้วว่าธาตุและสารประกอบต่างก็เป็นสารบริสุทธิ์ และมีอะตอมเป็นองค์ประกอบ นักเรียนทราบไหมว่าภายในอะตอมมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ เราทำความรู้จักกับวิวัฒนาการของอะตอมกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมเซอร์จอห์น ดอนตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษครับ ผมมีชีวิตอยู่ในช่วงพุทธศักราช 2309 ถึง 2387 ทฤษฎีของผมมีดังนี้ครับ
1. ธาตุประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆ หลายอนุภาค อนุภาคเหล่านี้เรียกว่าอะตอม ซึ่งแบ่งแยกและทำให้สูญหายไม่ได้ 2. อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีสมบัติเหมือนกัน และมีสมบัติแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่น 3. สารประกอบเกิดจากอะตอมของธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดทำปฏิกิริยาเคมีกันในอัตราส่วนที่เป็นเลขลงตัวน้อยๆครับ
ค่ะ ทฤษฎีอะตอมของดอลตันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นสามารถอธิบายลักษณะและสมบัติของอะตอมได้ระดับหนึ่ง ต่อมาเมื่อมีการศึกษาเกี่ยวกับอะตอมเพิ่มขึ้น และค้นพบข้อมูลบางประการที่ไม่สอดคล้องกับแนวคิด นักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อมาจึงได้ศึกษาเพิ่มเติมและสร้างแบบจำลองขึ้นมาใหม่ เราไปพบท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมออยแกนโกลสไตน์ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ผมมีชีวิตในช่วงพุทธศักราช 2393 ถึง 2473 ทฤษฎีของผมมีดังนี้ครับ ผมค้นพบรังสีที่มีประจุบวก จากการดัดแปลงหลอดรังสีแคโทด โดยทำการทดลองกับแก๊สหลายชนิด พบว่าอนุภาคที่มีประจุบวกเหล่านี้มีอัตราส่วนประจุต่อมวลไม่คงที่ แต่ถ้าบรรจุแก๊สไฮโดรเจนไว้ในหลอดรังสีแคโทด จะได้อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวกเท่ากับประจุไฟฟ้าลบ ซึ่งต่อมาเรียกอนุภาคบวกที่เกิดจากแก๊สไฮโดรเจนนี้ว่าโปรตอนครับ สวัสดีครับ ผมเซอร์โจเซฟ จอห์น ทอมสัน ผมมีชีวิตในช่วงพุทธศักราช 2399 ถึง 2483 ทฤษฎีของผมมีดังนี้ครับ อะตอมเป็นรูปทรงกลมประกอบด้วยเนื้ออะตอมซึ่งมีประจุบวก และมีอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุลบกระจายอยู่ทั่วไป อะตอมในสภาพที่เป็นกลางทางไฟฟ้าจะมีจำนวนประจุบวกเท่ากับจำนวนประจุลบ อะตอมทุกชนิดมีอนุภาคที่เป็นประจุลบเป็นองค์ประกอบ อนุภาคนี้เรียกว่าอิเล็กตรอนครับ
ค่ะ ทั้งออยแกน โกลด์สไตน์ และจอห์น ทอมสัน นับเป็นก้าวสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องอะตอมต่อจากจอห์น ดอลตัน และถือได้ว่าทอมสันเป็นคนแรกที่เสนอรายละเอียดภายในอะตอม ทำให้ได้มโนภาพของอะตอมชัดขึ้น อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมา เมื่อมีการศึกษาทดลองเกี่ยวกับอะตอมมากขึ้น แบบจำลองอะตอมของทอมสันไม่สามารถอธิบายโครงสร้างของอะตอมได้อย่างครอบคลุม เรารู้จักกับท่านต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ลอร์ดเออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ด ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ผมมีชีวิตในช่วงคริสต์ศักราช 1871 ถึง 1937 ทฤษฎีของผมมีดังนี้ครับ ผมได้ศึกษาและพิสูจน์แบบจำลองอะตอมของทอมสัน เมื่อปีพุทธศักราช 2454 โดยการยิงอนุภาคอัลฟาไปยังแผ่นทองคำ และพบว่ามีบางส่วนการเลี้ยวเบนของรังสี บางส่วนสะท้อนกลับ บางส่วนเป็นเส้นตรง รัทเทอร์ฟอร์ดอธิบายว่าในอะตอมน่าจะมีอนุภาคที่มีมวลสูงมากกว่าอนุภาคอัลฟา และมีประจุบวก จึงได้เสนอแบบจำลองอะตอมใหม่ว่าอะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กมากอยู่ภายใน และมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก โดยมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆ และผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีอนุภาคอีกชนิดหนึ่งในนิวเคลียส และอนุภาคนั้นควรมีมวลใกล้เคียงกับมวลของโปรตอนและเป็นกลางทางไฟฟ้าครับ
ค่ะนักเรียน แต่แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าในนิวเคลียสส่วนอกจากจะมีโปรตอนแล้วยังมีอะไรอีก ทำให้ต้องศึกษาต่อไป เรามารู้จักท่านต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเซอร์เจมส์ แซดวิก นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ ผมมีชีวิตในช่วงพุทธศักราช 2434 ถึง 2517 ทฤษฎีของผมมีดังนี้ครับ ผมได้ทดลองยิงอนุภาคอัลฟาไปยังอะตอมของธาตุต่างๆ และทดสอบผลการทดลองด้วยเครื่องมือที่มีความเที่ยงตรงสูง ทำให้มั่นใจว่าในนิวเคลียสมีอนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้าอยู่จริง และเรียกว่านิวตรอน การค้นพบครั้งนี้ทำให้ความรู้เกี่ยวกับอะตอมชัดเจนว่า อะตอมประกอบไปด้วยอนุภาคมูลฐาน 3 ชนิด คือ อิเล็กตรอน ประจุลบ โปรตอน ประจุบวก และนิวตรอน ประจุเป็นกลาง ครับ สวัสดีครับ ผมนินโบ ผมเสนอทฤษฎีในปีคริสต์ศักราช 1913 ทฤษฎีของผมมีดังนี้ครับ 1. อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสเป็นชั้นเป็นชั้น ตามระดับพลังงาน และแต่ละชั้นจะมีพลังงานเป็นค่าเฉพาะตัว 2. อิเล็กตรอนที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุดจะเรียกว่าระดับพลังงานต่ำสุดยิ่งอยู่ห่างจากนิวเคลียสมากขึ้นระดับพลังงานจะยิ่งสูงขึ้น 3. อิเล็กตรอนที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุดจะเรียกระดับพลังงาน n เท่ากับ 1 ระดับพลังงานถัดไปเรียกระดับพลังงาน n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 3 ตามลำดับ หรือเรียกเป็นชั้น K L M N O P Q ครับ
แต่แบบจำลองอะตอมของโบยังมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถอธิบายสเปกตรัมของอะตอมที่มีหลายอิเล็กตรอนได้ เรามารู้จักนักวิทยาศาสตร์ท่านสุดท้ายที่นำเสนอแบบจำลองอะตอมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเออร์วิน ชอดิงเจอร์ คริสต์ศักราช 1926 ทฤษฎีของผมมีดังนี้ครับ จนค้นพบแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก โดยแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกกล่าวไว้ว่า อิเล็กตรอนมีขนาดเล็กมาก และเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วตลอดเวลาไปทั่วทั้งอะตอม จึงไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอะตอมได้ อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์พบว่ามีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสบางบริเวณเท่านั้น ทำให้สร้างมโนภาพได้ว่าอะตอมประกอบด้วยกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียส บริเวณที่กลุ่มหมอกทึบแสดงว่าโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณที่มีกลุ่มหมอกจาง
เมื่อนักเรียนได้ศึกษาความเป็นมาของแบบจำลองอะตอมแล้ว นักเรียนลองทำ ไทม์ไลน์ ของแบบจำลองอะตอมดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไทม์ไลน์ ของนักเรียนได้แบบนี้ไหมคะ สรุป จากการศึกษาวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมทำให้เราทราบว่า อะตอมมีอนุภาคมูลฐาน 3 ชนิดประกอบในอะตอม ได้แก่ โปรตอนมีประจุเป็นบวก นิวตรอนไม่ค่าประจุ อยู่แกนกลางของอะตอมที่เรียกว่านิวเคลียส และมีอิเล็กตรอนประจุเป็นลบ เคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียส โอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนมากที่สุด คือบริเวณที่ใกล้นิวเคลียส ค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนทราบโครงสร้างภายในอะตอมเรียบร้อย เรามาทำกิจกรรมโครงสร้างอะตอมเป็นอย่างไรกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1 วิเคราะห์และอธิบายโครงสร้างอะตอมจากแบบจำลอง 2 สืบค้นและสร้างแบบจำลองอะตอม
ดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะพานักเรียนใช้แอปพลิเคชันแบบจำลองอะตอมกันนะคะ วิธีการเริ่มกันเลยนะ โดยมาที่ Play Store ของเราก่อน จากนั้นเราก็เข้าค้นหาพิมพ์คำว่าอะตอมนะคะ เพื่อมองหาแอปที่เราจะใช้จะเป็นรูปอะตอม พื้นสีดำตัวหนังสือสีส้มวงกลมสีส้มนะคะ เห็นแล้วอะตอมการศึกษาเสร็จแล้วเราก็เปิดเพื่อติดตั้ง ถ้ามีอยู่แล้วกันก็จะถามเพื่อการอัปเดต จากนั้นเราก็จะรอสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อการอัปเดต ถ้ายังไม่มีก็จะเป็นการติดตั้ง ถ้ามีอยู่แล้วก็จะเป็นการอัปเดตอะตอมนะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้ ซึ่งง่ายกับการเรียนรู้เรื่องของโครงสร้างอะตอมในระดับชั้นม.1 ของเรา เมื่อเราได้แล้วเราก็เปิดนะคะ เปิดมาก็จะมีหน้าตาดังที่นักเรียนได้เห็นดังนี้เลยนะคะ ก็คืออะตอม ทีนี้เราอยากเรียนรู้อะไรเราคลิกที่ปุ่ม Start เลยนะคะ ปุ่ม Start จะเป็นตัวบอกอนุภาคของธาตุแต่ละชนิดโดยทางซ้ายมือเช่นไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนจะประกอบด้วย โปรตอน 1 แล้วก็อิเล็กตรอน 1 นะคะ เราก็ใส่เข้าไป ทีนี้เรามาดูกรณีธาตุชนิดอื่นๆล่ะคะ เราอยากรู้ธาตุชนิดอื่นๆว่ามีธาตุไหนบ้าง เราก็คลิกที่รูปตารางธาตุ เสร็จแล้วเรามาดูซิว่าธาตุโซเดียม Na อย่างเงี้ยของเราเป็นอย่างไร เราก็คลิก เราก็พบแบบจำลองหรือหน้าตาแบบจำลองอะตอมของเรา ซึ่งเขาจะวิเคราะห์จำนวน โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนให้เราเรียบร้อยแล้ว โดยเราสามารถคลิกที่รูปแบบจำลองอะตอม ถ้าเราต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือจำนวน อิเล็กตรอนหายไปนะคะ เราก็สามารถขยับ ตอนนี้คือโซเดียมของเราเนี่ยอยู่ในรูปของโซเดียมไอออนนะคะ ต่อไปเราไปดู อะตอมของธาตุชนิดอื่น เช่นแคลเซียมนะคะ แคลเซียมก็จะพบว่ามีอิเล็กตรอนทั้งหมด 20 ตัวนะคะ แล้วก็ มีโปรตอน 20 ตัว แล้วก็มี นิวตรอน 20 ตัวเช่นกัน มาดูนีออน นีออนนะคะ ก็จะมีอิเล็กตรอน ซึ่งแบบจำลองนี้จะเป็นแบบจำลองแบบ จำลองของโบนะคะ โดยมีนิวเคลียสภายในแกนกลางก็จะประกอบด้วยนิวเคลียสซึ่งมีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนอยู่ แล้วก็มีอิเล็กตรอนล้อมรอบค่ะ ถ้าเราอยากรู้จักให้มากยิ่งขึ้น เราก็สามารถกดปุ่มที่เป็นลูกศรชี้ทางมุมซ้ายมือ ก็จะขยายได้ให้เราเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นว่า แก๊สชนิดนี้ของเราคือนีออนเนี่ยมีจำนวนโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนเท่าไหร่ เราก็คลิกที่ตารางธาตุอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูแคลเซียม นะคะ แคลเซียมมีหน้าตานี้ เสร็จแล้วเราคลิกที่ลูกศรมุมซ้ายมือซ้าย เราก็จะพบจำนวนโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนได้ นี่คือแบบจำลองอะตอมที่เราพูดถึงกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ ไปพบกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับแอปพลิเคชันตัวที่ 2 กันเลยนะคะ ในเรื่องของการสร้างแบบจำลองอะตอม ซึ่งวิธีการสร้างแบบจำลองอะตอมนี้เรามาดูกันไปที่ Play Store กด Play Store กดค้นหานะคะ ค้นหาแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Stop Motion เมื่อมีแล้วเราคลิกเปิดเลยค่ะ เราจะพบเครื่องหมายซึ่งเป็นภาพเราใส่เครื่องหมายบวกลงไป เมื่อเราได้เครื่องหมายบวก อันนี้คือแสดงแบบจำลองอะตอมในแบบจำลองอะตอมของโบนะคะ เราก็จะถ่ายทำกันทีละคลิปเลยค่ะนะคะ คือถ่ายทำทีละช็อตทีละช็อตไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือรูปแรกช็อตหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เติมส่วนที่ 2 ลงไป แล้วเราก็ถ่ายช็อต2นะคะ ในชั้นที่ 2 อิเล็กตรอนบรรจุได้ 8 ตัว เราก็ใส่ทีละเฟรมนะคะ เราก็ไล่ไปทีละจุด ตัวนี้จะทำเป็นตัวอย่างแค่ 2 ระดับชั้นพลังงานเท่านั้นนะคะตัวนี้ค่ะแล้วเราก็มาส่วนนี้ ข้อสังเกตก็คือวางกล้องให้ตรงนะคะ วางกล้องให้ตรง เราก็จะได้เดี๋ยวค่อยถ้าเราครบทั้ง 8 ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรเหลืออีกหนึ่งหมุดนะคะ ครบปุ๊บ ทีนี้เรามาดูการเล่นของภาพเนี่ยค่ะ ดูซ้ำอีกครั้งนะคะ เราสามารถปรับให้เล่นช้าลงได้นี่คือการสร้างแบบจำลองอะตอมโดยใช้ Stop Motion นะคะ ไว้พบกันใหม่ในเรื่องหน้านะ สวัสดีค่ะ